สวัสดีครับเพื่อนๆ และผู้ที่อยู่นอกจักรวาลอันไกลโพ้นด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราต่างทราบกันดีว่าตั้งแต่ยุคอดีต ถือกำเนิดโลกใบนี้มาไม่นานเริ่มเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต หลายชนิด ถือกำเนิดเกิดขึ้นมารวมถึงมนุษย์ บางทีนั้นเรากลับมีพลังวิเศษที่หนีจากความตายได้ เช่นเคยมีนะครับ คนบอกว่าความตายนี้ไม่พ้น ผู้แข็งแกร่งที่สุดจะหลอกหลอนผู้ที่อ่อนแอโดยไม่มีข้อยกเว้น แต่ที่สุดทั้งหมดนั้นคือการเปรียบเทียบเท่านั้นนะครับบางทีโลกใบนี้มีเรื่องที่ทำให้พวกเราต้องหวาดกลัว เช่นเหตุการณ์นำมาให้ชมในวันนี้ ถือว่าน่าใจหายมาก โดยผิดจากกลไก ขับเคลื่อนโลกใบนี้ดำเนินต่อไปได้ ในวันนี้เรามีเรื่องน่าตกใจของโลกลึกลับแม้กระทั่งแปลกประหลาด ราวกับว่ามีบางสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับ นำมาให้ชมกัน ก่อนชมขอคนละหนึ่งไลค์ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว มาเริ่มคลิปนี้กันได้เลยครับคลิปนี้นะครับ ว่ากันว่ามีชายที่หายตัวไป ชนิดที่ว่าเหล่านักวิทยาศาสตร์ยังต้องงงให้กับเหตุการณ์นี้ จากในคลิปแสดงให้เห็นในขณะหนุ่มคนหนึ่ง เดินมาที่ถนนเขากำลังจะข้าม ปรากฏว่ารถบัสขนาดใหญ่ที่วิ่งผ่านพอดี ที่หลอนคือชายคนนั้นหายตัวไปแล้วก่อนที่รถจะชนเขา นอกจากนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย บางคอมเมนต์ก็เชื่อว่าหนุ่มคนนี้ไม่ใช่คนละครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้าง บอกด้วยนะครับ ซึ่งหลอนจริงๆที่หายไปเลย เหตุการณ์นี้นะแอดว่าเห็นผีข้ามแล้วล่ะครับ คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่าชายคนหนึ่งที่ย้ายตัวเองได้ ในขณะที่จู่ๆมีรถคันหนึ่งกำลังเสียหลักมุ่งหน้ามาที่เขา ขับเร็ว มุ่งหน้าทางเขามาเกือบโดนตัวเขาเต็มๆแล้ว จู่ๆในสถานการณ์นี้ไม่ทันเขารอดอย่างหวุดหวิด อย่างปาฏิหาริย์ แม้จะวิ่งเร็วก็ไม่พ้นสวดมนต์ก็ไม่ทัน ราวกับว่าหนุ่มคนนี้อาจมีพลังวิเศษบางอย่างในตัวช่วยชีวิตเขาไว้ บางคนเชื่อว่ามันเป็นพลังวิเศษที่เกิดขึ้นได้เอง ถ้าตกใจหรือเปิดสวิตช์ได้ยามเจอสภาวะบีบคั้น ไม่มีเวลาให้คิดไตร่ตรอง สมองสั่น พลังงานนะครับจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทันที โดยคนจีนเขาเรียกว่าพลังชี่นั่นเองครับ และสามารถเกิดขึ้นได้จากสมาธิบรรลุนอกจากนั้นหากเรารู้วิธีเปิด ว่ากันว่ามันจะคล้ายพลังจิตจะควบคุมสิ่งต่างๆได้เลยทีเดียว เพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นอย่างไรบอกด้วยนะครับ น้องๆทุกคนก็อย่าทดลองเหมือนในคลิปนะครับอย่าหาทำให้เขาชนพลังไม่มีทุกคนพลาดแล้วก็ตายคาที่คลี่กระจายก็เป็นได้คลิปนี้นะครับ มาเกิดเหตุลึกลับที่ถนนแห่งหนึ่ง คนโผล่ออกมาที่หลอนนะครับมาจากไหนไม่ทราบ ในขณะที่บริเวณนั้นมีรถขนส่งพัสดุขับผ่านมา อยู่ๆก็มีคนปรากฏตัวตรงนั้นยืนนิ่งราวกับเพิ่งตื่นนอน หรือเดินทางจากมิติอื่นมาอยู่จุดนี้อย่างน่าขนลุก ที่ดูเหมือนคนกำลังรวบรวมสติก่อนที่จะเดินจากไป เช่นคนปกติ แต่หนุ่มคนนั้นซึ่งปรากฏตัวอย่างลึกลับแปลกประหลาด ลองดูดีๆนะครับ และนี่คือเหตุการณ์เต็มๆคล้ายกับว่าอยู่ดีๆเขายืนอยู่หลังรถแล้ว เห็นรถที่ขับผ่านโดยไม่ได้หยุดจอด แถมยังขับเร็ว เขามาจากไหนครับนั่น หรือถ้าปล่อยคนหน้าทิ่มพื้นอย่างแน่นอน คงไม่อยู่ในท่าแบบนี้ นอกจากนั้นนะครับ ดูไม่น่าเป็นคนส่งพัสดุจากรถคันนั้นแน่นอน เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมบอกด้วยนะครับ กับเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้เขามาได้ไงครับนั่น และหนักกว่านั้นก็คือ มีคนเชื่อว่าเขาเป็นสายลับถูกส่งจากมิติอื่นก็ได้และก็มองได้เหมือนกัน เอเลี่ยนส่งพรรคพวกสอดแนมมนุษย์กันเลยทีเดียว ประเด็นคือ มีคนเชื่อแบบนี้จริงๆ ก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับแอดว่าเรื่องนี้